ไปดูกับดักดีกว่า ครับ ตอนนี้เราก็ มาสำรวจ กับดักที่วางไว้เมื่อเช้า ไม่แน่ใจว่า จะติดหรือเปล่า ไม่ติดนะครับตรงนี้ กล้วยใส่ไว้ กรงหนู เดี๋ยวคลิปหน้า จะ สรรหากับดัก ดีๆมาลงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ในคลิปนี้ ทดสอบ วิดีโอไปก่อน สวนสับปะรดนะครับ สำเร็จ เรียบร้อยนะครับ ดักเมื่อเช้า พอดีไม่ได้เอา ไม่ได้ไม่ได้เอาคลิปลง หนูครับ หนูแดง สุดเลย หมด นี่ ดักข้างสวนสับปะรดนะครับเป็นเป็นป่า ป่ายางพารา หมายคือ ดักกระแตนะครับ ได้หนูแทน ที่ดักก็ เป็น ข้างทางเป็นป่านะครับ ตรงนี้เป็นสวนยางพารา ก็วางไว้พอดีช่วงเช้าฝนตก หมายคือกระรอกกระแต ได้หนูแทน ครับ เดี๋ยวอีก อีกคลิปหนึ่งจะมีการ หมักหนู หมักหนูปิ้ง นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ลงดูอีกอีกคลิปหนึ่ง วางกับดักไว้ สองกรงสองหลังด้วยกัน โดนกรงหนึ่งครับโดนหลังหนึ่ง นี่แหละครับ ชีวิต คน ทำงานต่างแดน ไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่ป่า ก็หากิน ว่างๆหากินเล็กๆน้อยๆ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ เป็นหนูที่หากินกลางวันหนูที่ที่อยู่รังตามต้นไม้หนูท้องขาวอะไร หนูแถวนี้ ไม่สกปรกนะครับเพราะว่าเป็นป่าเยอะเป็นสวนยางพาราไม่ค่อยจะมีบ้านคน เป็นหนูสวนสับปะรดนะครับ กินได้ โอเคนะครับเดี๋ยว คลิปหน้า อันนี้เป็นคลิปทดลองวิดีโอครับคลิปหน้าจะจะมีเมนูย่างหนู ลงให้เพื่อนๆดูกันนะครับโอเคครับ